ช่วงสุดท้ายของรายการครับผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมาขุดทองที่ไหนนะครับแต่ว่าที่นี่คือผาไทยร็อกอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับที่นี่คือฉากหลังของภาพยนตร์ไทยบู๊แอคชั่นหลายต่อหลายเรื่องแล้วนะครับและปัจจุบันที่นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปรวมถึงมาถ่ายโฆษณากันเพราะว่ามีทิวทัศน์ที่สวยงามรวมถึงหินที่สลับซับซ้อนสวยงามแบบนี้ครับ
เห็นคุณจักรเพชรวิ่งหลบระเบิดอย่างกระฉากในหนังบู๊แอคชั่นแบบเนี้ยเป็นอาณาบริเวณของผาไทยร็อกภูเขาหินดินดานที่เคยมีบริษัทชื่อบริษัทไทยร็อกจำกัดได้รับสัมปทานในการระเบิดหินเพื่อนำไปสร้างถนนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ต่อมาเมื่อสัญญาหมดลงจึงทำให้บริเวณนี้เกิดเป็นหน้าผาที่สวยงามชาวบ้านจึงเรียกกันว่าหน้าผาไทยร็อกปัจจุบันที่นี่เป็นทั้งสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์แนวบู๊แอคชั่นละครจักรจักรวงวงรวมทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้หนุ่มสาวมาถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจท่ามกลางบรรยากาศอันตื่นตาตื่นใจของผาหินแห่งนี้
ครับจริงๆแล้วหน้าผาไทยร็อกแห่งนี้ผมคิดว่าที่นี่มีมนต์เสน่ห์ของเขานะครับมีความขลังถ้ามองดูแล้วก็ ยิ่งถ้าเกิดเราถ่ายได้มุมภาพสวยๆนะครับเราจะมีฮะจะเห็นไหมก็จะมีพวกต้นหญ้าขึ้นบ้างอะไรบ้างผมว่าก็ดูแล้วดูดีดูมีเสน่ห์ครับ
จังหวัดสระบุรีนอกจากเขาจะมีวิวทิวทัศน์ของผาหินที่งดงามแล้วที่อำเภอมวกเหล็กก็ยังมีน้ำตกที่สร้างความชุ่มชื้นเย็นกายสบายตาเรียกได้ว่าน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาอ้าวนั่นมันตัวอะไรกันแน่เนี่ยเห็นแล้วเสียบรรยากาศเขาหมด ก็ดูเดสงสัยจะสนุกกับกิจกรรมผจญภัยมากไปหน่อยละสิท่า ก็ที่เนี่ยคือไร่กุสุมารีสอร์ทสถานที่พักผ่อนริมธารน้ำไหลจัดมาพร้อมกับกิจกรรมผจญภัย7ฐานที่ใครมาเที่ยวที่เนี่ยก็ต้องมาฝึกทักษะการทรงตัวและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหมาะสำหรับเป็นกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและองค์กรที่ต้องการสร้างความสามัคคีแต่งานเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับพิธีกรของเรานะฮะเนี่ยเอาเข้าไปไหวปะฮะคุณจักรเพชร
เราก็ยังในนี้เราเน้นเรื่องความร่มรื่นเพราะในนี้เราเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่เรียกว่า เรามีต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีน้ำตกทานน้ำตกไหลผ่าน ลูกค้ามาก็สามารถที่จะ ทำกิจกรรม walk rally ตามพื้นที่ต่างๆที่เราจัดไว้ให้แล้วก็ น้ำตกก็ยังสามารถลงเล่นได้
เรียกได้ว่ามาที่ไร่กุสุมาครบทุกความสุขของการผ่อนคลายใครอยากจะนอนสบายๆพักให้หายเหนื่อยที่เนี่ยเขาก็มีห้องพักที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบเป็นส่วนตัว หรือใครอยากจะมาสังสรรค์เป็นกลุ่มหรือครอบครัว เขาก็มีห้องพักริมธารให้เล่นน้ำเอาตามที่สบายใจเลยครับผม ไร่กุสุมารีสอร์ทตั้งอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจากตัวเมืองสระบุรีตรงไปทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยระหว่างทางจะเห็นไร่กุสุมารีสอร์ทอยู่ติดกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยทางด้านซ้ายมือนะครับ มาถึงสระบุรีก็ต้องเน่มาให้ครบทุกการผจญภัยกับกิจกรรมล่องแก่งภูเกาะเป็นการล่องแก่งของสายน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยที่เนี่ยเขามีแก่งน้อยใหญ่กว่า15แก่ง ที่กระชากความตื่นเต้นตามระดับความสูงลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างกับเส้นทางยาวกว่า5 กิโลเมตรพร้อมกับชมความงามทางธรรมชาติตลอดสองข้างทาง ส่วนใครที่ชอบการขับขี่ที่เนี่ยเขาก็มีรถ ATV ให้บริการเพื่อท้าทายเส้นทางหฤโหดจะได้แว้นทุกที่ขี่ได้อย่างหนุกหนานแบบพิธีกรของเราที่กำลังคึกคะนองกับความมันแบบนี้เลยครับผม
ล่องแก่งของเราก็จะ5 กิโล15 แก่งนะคะ แก่งนี้มันจะเป็นแก่งหินนะคะ แก่งหินซึ่งลงไปแล้วมันจะเป็นแบบว่า คือมันจะไหลกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะคะ มันทำให้ตื่นเต้นสำหรับลูกค้าที่มา ค่ะ ATV นี่เรามีหลายเส้นทางให้เลือกทั้งหมดเรามี 7 เส้นทาง 1 ถึง 7 นะคะค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นวิบากอะค่ะ ลุยป่า ลุยเขา ลุยน้ำ
ล่องแก่งภูเกาะตั้งอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจากตัวเมืองสระบุรีผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยประมาณ4 กิโลเมตรจะมีป้ายบอกว่าล่องแก่งภูเกาะให้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนอีกประมาณ4 กิโลเมตรก็จะถึงท่าเรือล่องแก่งภูเกาะแล้วล่ะครับ
โอ้ย เพิ่งรู้ว่าการผจญภัยล่องแพขับรถ ATV มันเมื่อยขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้ นี่ถ้าไม่ได้การนวดโดยใช้ลูกประคบเขาช่วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าจะหายไหมหรือเปล่าว่าแต่น้องร้านนวดร้านน้องชื่อร้านอะไรเนี่ยถึงได้อยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้น้องอะ น้อง
อ๋อพอดีไม่ใช่จ้ะอันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้าน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจ้ะ
อะ อ๋อไม่ใช่ร้านนวดเหรอครับคุณป้า
หนองเขื่อนค่ะ ไม่ใช่จ้ะ
แล้วลูกประคบที่ช่วยคลายเส้นคลายเมื่อยเนี่ยฝีมือคุณป้าเหรอฮะ
ใช่ค่ะป้าทำเองจ้ะ
อ๋อเหรอฮะผมอยากจะรู้แล้วครับว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้างถึงทำให้ได้คลายปวดคลายเมื่อยได้แบบนี้ฮะ
จ้ะ จ้ะ
งั้นขออนุญาต
ไปดูได้เลยจ้ะ
เปลี่ยนชุดไปดูคุณป้าทำได้ไหมฮะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ไปครับไปเลยครับพอแล้วน้องพอแล้วพี่ไปแล้ว
เห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรธรรมชาติมากมายหลายชนิดแบบนี้เป็นโอท็อปของดีของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหนองเขื่อนช้างตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี โดยเฉพาะนี่ลูกประคบสมุนไพร ฝีมือนางไพรินแย้มเกตผู้คิดค้นการทำลูกประคบโดยใช้พืชสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำมาใช้ในการรักษาแก้อาการเคล็ดขัดยอกและลดความปวดเมื่อย
เริ่มต้นก็ ตอนแรกก็จะมีพ่อเป็นหมอโบราณ แล้วก็เลยสืบทอดมาเรื่อยๆแล้วก็มีของแบบว่า ในหมู่บ้านเราอ่ะจะมีของพวกนี้หมดพวกไผ่พวกอะไรเนี่ยในชุมชนเราปลูกกันเอง มีของอยู่เราก็เลยคิดทำขึ้นมา จะไปหาหมอทีนึงก็บางทีมันก็ลำบากอ่ะก็เลยต้องคิดทำตัวนี้ขึ้นมาพอบรรเทาไปก่อน
วิธีทำลูกประคบก็ไม่ยากเริ่มจากนำสมุนไพรทั้งหมดกว่า 10 ชนิดเช่นไพลมีสรรพคุณแก้ปวดเมื่อย ขมิ้นชันช่วยลดอาการแพ้ใบส้มป่อยช่วยบำรุงผิวนำมาคลุกเคล้ารวมกันหลังจากนั้นก็นำมาชั่งน้ำหนักให้ได้ตรงตามมาตรฐานแล้วนำมาเทลงบนผ้าที่ใช้ในการประคบ จากนั้นก็พับมุมห่อและก็ตบให้เป็นลูกแล้วก็มัดให้เกิดความสวยงาม
นี่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือตบๆนะฮะให้เป็นกลมๆแบบนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แบบนี้ถือว่าเริ่มเข้าที่ยังครับคุณป้าไพลินครับ
ค่ะ สวยแล้วค่ะสวยแล้ว
อ๋อนี่แหละครับหน้าตาของลูกประคบฝีมือของป้าไพลินกับผมครับว่าแต่ลูกประคบอย่างเดียวเหรอฮะคุณป้า
ค่ะลูกประคบอย่างเดียวแม่ประคบไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะฮะ
แม่ต้องนอนให้ลูกประคบค่ะ
อ๋อเป็นลูกกตัญญูนั่นเองอ๋อครับนี่แหละฮะลูกประคบครับประคบประหงมด้วยฮะเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะนำลูกประคบไปใช้งานก็จะต้องนำไปชุบน้ำแล้วนำมานึ่งให้ร้อนประมาณ 20 นาที ก็จะได้ลูกประคบร้อนๆพร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ ใครสนใจอยากทำลูกประคบหรือจะมาช็อปผลิตภัณฑ์สมุนไพรธรรมชาติก็แวะมาได้ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหนองเขื่อนช้างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ทีมงานแก๊กแก๊กยิ้มมุมปากพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารกันต่อที่ร้านครัวใบไม้ก็ร้านเนี้ยเขาตกแต่งร้านแบบย้อนยุคนำของเล่นเก่าเก็บสะสมมาช่วยสร้างบรรยากาศเพิ่มอรรถรสให้น่านั่งรับประทานมากยิ่งขึ้นส่วนเมนูเด็ดของร้านเนี้ยก็คือแกงป่าปลากราย วิธีทำเริ่มจากนำน้ำสต๊อกกระดูกหมูมาตั้งไฟให้เดือดหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงรสแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป จากนั้นใส่พริกแกงสูตรเด็ดของร้านที่ตำเองกับมือแล้วก็นำปลากรายมาใส่ลงไปในหม้อประมาณ20ก้อน รอให้เดือดสักพักเพื่อเคี่ยวให้เครื่องแกงกับปลากรายเข้ากันจนได้ที่หลังจากนั้นก็ใส่ผักเช่นข้าวโพดมะเขือเปราะถั่วพลูและเห็ดเสร็จแล้วโรยหน้าด้วยผักสมุนไพรอย่างใบกระเพราโหระพากระชายและพริกไทยอ่อนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะได้แกงป่าปลากายสูตรเด็ดของร้านครัวใบไม้ที่หน้าตาน่ารับประทานเสิร์ฟมาพร้อมกับปลาช่อนลุยสวนชูชีปลาเนื้ออ่อนและทอดมัน เรียกได้ว่าแค่เห็นหน้าตาอาหารก็รู้แล้วว่ารสชาติน่าจะจัดจ้านถูกใจพิธีกรรายการของเราเป็นแน่แท้
อยู่ที่พริกแกงแล้วก็เนื้อปลา มันจะได้ความเหนียวแล้วจะมีวิธีการทำให้เนื้อปลามันเหนียว แต่บางที่อาจจะไม่เหนียวอะคือพอถ้าเย็น ถ้าแกงป่ามันเย็นแล้วมันก็จะ คายเนื้อปลาเขาเรียกว่ามันคืนตัวมันก็จะไม่ค่อยเหนียว แต่ของเราเองก็จะยังเหนียวอยู่ พริกแกงของพี่ก็จะเป็นตำเอง แล้วก็ ค่อนข้างจะเครื่องเทศครบ แล้วก็จะแบบเผ็ดไปเลย
นอกจากอาหารจะถูกปากแล้วใครอยากจะย้อนความหลังกับของเก่าเก็บสะสม เขาก็มีโซนพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมให้ลูกค้าเดินย่อยอาหารพร้อมกับชมของเล่นหายากและของโบราณอีกมากมาย ร้านครัวใบไม้ตั้งอยู่ริมถนนเลียบคลองชลประทานกิโลเมตรที่ 13 อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีจากกรุงเทพมหานครเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นภาชีไปประมาณ2 กิโลเมตรพอเจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวขวาตรงเข้ามาร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
มาสระบุรีครั้งนี้ได้กินทั้งอาหารรสชาติจัดจ้าน ได้เห็นบรรยากาศการตกแต่งร้านแบบโบราณหาชมยาก รวมทั้งได้ทำกิจกรรมสนุกสนานมากมายนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถมายิ้มมุมปากแบบเราได้ที่จังหวัดสระบุรีครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปยิ้มมุมปากที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามชมครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เป็นไงพี่ เป็นไง
เหนื่อยดิเหนื่อยดิ
เอาไม่ไปอ่ะ ไปอ่ะ โอ้ย